เอาเพชร อย่าเอาดีๆมึงจะอยู่ไสเนาะกบดิ ฮะ
นี่เป็นปู
มันถึก โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ตัวใหญ่หนู
อืม
เอาล้างล้างล้าง โอ้ใส่โอ้ ว้าวโอ้
ของผมผม
นี่ กระปูถึกตุ้มพี่น้อง กระปูถึกตุ้ม ได้ผ่านกบเอา สุดท้ายเรือปลาตัวเดียวปลาหลากทงแหยงน้องๆ สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังสิพากันไปหาใส่ตุ่มกบนะ เพิ่นได้พี่อ้ายมาอันได้ ตุ่มกบมาจากโพนม่วงมาจากบ้านเพิ่น แบกก่อนสิพาไปใส่ทางไหนนี่นะ ฮะ เออ
เจ้าเห็นบ่คนหล่อ
เออรอแล้ว ให้มันมาอันเด้ตุ่มกบมีอยู่หกหลังพี่น้อง หกตุ่ม เดี๋ยวเหยื่อเฮา ในกระปุกนี่แหละแต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเด้ หึบ่ใส่บ่แถวไหนาแถวเทิงเขานี่ หึ อันนี้บ่เอ้าคือจุ่มน้ำวะ
ลงตะผา
เอ้า
เอาบันได
เอากะว่ามันสิโอเคแล้วมามื้อเช้าแล้วบ่เห็นตุ่มกบแล้วบ่ว่าอีกแล้ว
อืม
ผมก็ยุ่งก็ยองพี่น้องยังบ่ได้ตัด ทักทายทักทายสบายดีคือเก่าพี่น้องสบายดียามแลงๆ ช่วงนี้ก็ลมแรงนะโอ้ยนี่นกไปนี่ โอ้ย นกออกนกออก เริ่มค่ำเลย ให้ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นใส่นะ เพราะเพิ่นเคยกว่าเราดอกเรื่องพวกนี้ เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว ตุ่มก็ใหญ่เติบเด้พี่น้องเอ้ย บ่ได้น้อยเด้ เข้าได้ฮอดเป็นสี่ห้าสิบพู้น <laughs> ของอันนี้ยังน้อยพี่น้องเอ้ยตุ่มใหญ่กว่า เจ้ามานำไผก่อน
วันเยี่ยม
เออวันเอียง นำบ้านเพิ่นเองทุกคน เอาบ่ทูใช่บ่
โอ้
ฮะ
โห
อืม อืม ใหม่ๆดิบ่เอาบ่ ซักเข้าไปเฮ็ดหยังอะน่ะ ซักเข้าไปเฮ็ดหยัง
อ้าว ใส่ตู้บุมีน้ำมันเลยไหน
แล้วมันก็บกลงคือเก่าแล้ววะ
เป็นไร อืมจักเสียมันแล้วนะ
อืมอ้าวก็ใส่น้ำอีกอะนะกะอ้าวแนวใดวะแปดคนใส่เฮ้ยถ้าใส่เพิ่นบ่ได้แม่นแบบซี้เด้พี่อ้ายเอาดีๆเด้หัวหน้าเอ้ยเออใส่หลายแท้น้ำอื้อ
เจ้าเสือคนนั้นน่ะ
อืมบ่ได้มีใบตองห่อเลยทุกคนเลยเฮาไปเฮ็ดเพิ่นเอาใบตองลงทางหลุมบ่เอาใบตองปกอีกบ่เอ้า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 คือจนสิถึงหัวกันเอ้าเอาเฮ็ดโอ้ยอย่าเอาดีๆหัวหน้าโอ้ยมันสิถึงหัวกันแล้วเว้ยเออเออเพิ่นลกเอาหญ้านี่เป็นอั่นวิธีการใช้ทางบ้านเพิ่นทุกคน ทางบ้านเราเพิ่นบ่แม่นแนวนี้เฮ็ดอืมแนวนั้นใช่บ่ไป ไป เดี๋ยวไปหลังต่อไปอีกทุกคนลูกกีตะเวนเนี่ยพอดีงามเลยหึ
ท้องบ่ท้อง
เอาอีกแล้วมาปวดเพลงตอนนี้วะค่ำแล้ว ทุกคนเอ้ยมาค่ำพุ่นนะจักสิเป็นจั่งใดจั่งใดต้องรอลุ้นนำกันทุกคนเข้าได้จักสิบเจ้าว่าคันมันถูกนี่
ฮะ
ในฮอดบ่ซาวสามสิบกว่าอีกเนาะอ๋อเก็บกระปูกินนี่โอ้อิหยังวะปลาบ่เอ้าคาถาลงอาคมจัดการเลยปลาซิวบ่อยากหมิ่นจะว่าจั่งใดมันบ่แดดเนาะใส่ทางในแหน่เอาแปะทางนอกแหน่เราเฮ็ดแต่กี้เพิ่นเอาใบไม้มาปกไว้ได้บ่ให้มันกินเบิด
อืม
โอ้ปลาซิวยังบ่หลายหนึ่งอืมเอาเฮ็ด มึงสิอยู่ไสเนาะกบนี่ เออสูตรทางบ้านเพิ่นนะห่วย <laughs> สิมาสิดใส่กันบ่ได้เด้อเว้ย แล้วก็เอาหญ้ามาปกไว้ทุกคน สูตรทางเราเคยใส่ทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเคยพาใส่เนาะ เอาแต่ใบไม้ปกบ่อนป่านี่แหละแล้วก็ขี้ต้มปก ก็ซั่นนี่บ่ เออมัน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  จบหลังสุดท้ายทุกคน โอ้คันผู้ใดอยู่ใกล้บ่ปบนี่ก็ กบสินำฮอดเฮือน <laughs> ซ้ำใส่กระทะ เรียกเอาเลยนะผม หลังนี้คือสิเข้าหลายหลังนี้ ใส่เหงื่อเต็มเลย ไปกำใส่เด้อขี้แหง <laughs> ขี้แหงยังพอไหวเลยเนาะขี้เปียกอะติ <laughs> ขี้ได้ฮอดขี้ <laughs> โอ้ คำมืดปืดตายังพากันมางมใส่ตุ้ม <laughs> มัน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  หลังที่หกสุดท้าย ใส่แล้วพอดีคำทุกคน มัน ดังไฟเลยก็กินข้าวแล้วก็อยากกินนี่ทุกคนนะ ลมมันแห้งนะทุกคน ทดลองงานลงเบิ่งเลย <laughs> หกดางจะถือหรือบ่ ได้ปลามาจากหลีและหลีโตเฮ็ดนะ ได้ปลาสี่ห้าหกโตแล้วมาปิ้งกิน โอ้ย ปลาเนาะพี่รู้ลมเนาะ อะไรเนาะ
นอนอยู่นี่แหละลงมือ
พี่น้อง มันจะบ่ดาวสัตว์กับกับบ่นี่
เด้ล่ะผ่า โอ้ยน้าทำผม
มันอนาถาพอได้เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย อย่าผ่าปกรถมานอนบ่ไหวเด้อบัดนี้ นอนเด้อ นอนในห่มอันนี้บ่มีแต่กาบอันนี้เขาแกะเอากาบอันนี้แหละขึ้นมาดังไผเว้นนี่ กาบอัน ไม้ซำซาเขานี่แหละโอ้ติดลูกดีเลยพี่น้อง แล้วก็ได้แจวอันนี้แน่นี่ แจวแต่สิได้สิยาแหละหอยไว้นี่ <laughs> แบบอัน ห่มซำซานี่ถือว่าเป็นบ่อนอัน
ผักพี
<laughs> พักพิงเขาเลยนะ ทำชีวิตหนึ่งเลยนะนี่ ต้นใหญ่มันหลายปีพี่น้องเอ้ยทำชีวิตหนึ่งเลยนี่ เวียดมาถามซื้อเขายังบ่ขายพี่น้อง มันให้อยู่ ชาวปลายล้าน ชาวห้าล้านเขายังบ่ขายนะ มันอยากได้แบบเมืองเมืองมันหั่นนะแต่บ่ขายเลย ว่าห่มมันนี่เป็นห่มใหญ่ถ้าขายห่มนี่ไปถือว่าเสร็จเลยถ้าบ่มีห่มอยู่เลยนะ ห่มมันอื่นก็ได้แต่ว่ามันบ่ห่มเท่าห่มทำซานี่ เขาเกิดมาเขาก็เห็นโลด ก็เลยเอาไว้เป็นบ่อนชนห่มชนเงาให้งัวให้ควายให้เฮานี่แหละมันเย็นดีเลย
เดี๋ยวถ้าลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าทุกคนว่ามันสิเป็นจั่งใด แต่ว่าฮอยกบนี่ก็บ่เห็นดอกทุกคนนะ แต่ลองตุ้มกบใหม่ลองเบิ่งได้ เพราะบ่ได้ใส่แต่โดนๆเลย ว่ามันสิมานบ่มื้ออื่น แล้วถ้าพังเบิ่งทุกคน สำหรับคืนนี้ฝันดีทุกคน บ๊ายบาย
สบายดีทุกคนทักทายสบายดียามเช้า โอ้เมื่อคืนนี้ ก้นเป็นก้นนะสายก้น <laughs> ยังบ่อยากรับบ่กอดกอดโอ้โห แล้วก็เอางูออกแล้วทุกคน เดี๋ยวไปหายามมึงตุ้มก่อน จะว่าได้พอปั่นเช้าได้ ถึกถึกจักโตเลย
ได้อยู่เป็นสิบ ปลาเนี่ยเป็นสิบ
เอามึงดูผู้ลงอาคมใส่นะ <laughs> จะว่ากระปูเต็มตุ้มกับพระจัก เป็นจังได
นี่เป็นกระปู
ฮะ
นี่เป็นกระปู
มันถึก อ๋อขี้นกใช่บ่นี่
อืม
เอ้ามันมาขี่ตอนไหนอันนี้ ป๊อดโตมีแต่หอยกระปู มันก็บ่ได้กินเด้ออันนี้
โอ้แต่กระปูเฮ้ย
ฮะ
กระปู
ใช่
โอ้
อ๋อโธ่
กระปูเขาก่อนเลยแล้ว
อืม เบิ่งหา
อืม
กระปู เป็นชีพ ไป บ่ได้กบก็ได้กับอย่างหนึ่งก็เอานะ
ปู
ฮะ
นี่แต่กระปู
นี่ ตุ้มกระปูบ่นี่นะ ป๊าดโธ่ หลังนี่จะเต็ม เป็นสิบปลายอีกหลังนี้ก็ อืม มันสิได้กินได้ยำน้ำหมูอยู่บ่กระดูกนี่ อืม อ๋อโธ่ เออพอดีบังลั่นเฮาเลย อืม
เด้
โย่ พ่อนะบ่จากโตจากสอง ว่าตี อ้าแล้วก็ปูไตออกอีกเลย หึ
กระปู
อ้าโธ่ โพดกระเลือเลยนะนี่ หลังที่สามเนี่ยได้นี่หัวหน้า อ้าโธ่ บางลั่นเนี่ยบ่ต้องยากไปหานะกระปูปีนี้ เมือง อื้อหือ โอ้คัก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 
อืม ปูเขาก่อนตัวหัวแรงอยู่แล้ว
หลังนี่เบิ่ง คือคือหอยกบ บ่มีหยังเลย มีแต่หอยกระปู โอ้ย ยังไงตัวน่ะ หืม
ได้ตัวหนึ่ง
หืม
ได้ตัวกบตัวหนึ่ง
นั่น โอ้จนเปียกนี่เนาะเบิ่ง โอ้ตัวใหญ่เนาะ
สองตัวสองตัว
หึ
สองตัว
แม่นสิบ่
เออนี่
โอ้ยโอ้โอ้ เบิ่งอ่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เออ
โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ตัวใหญ่เนาะ
เออ
เอาล้างล้างล้าง โอ้ใส่ขึ้นมา อืมนี่ โอ้ยมันทุกคน กระปูมันเข่าบหลายตัวนี้ มันกระปูสองโตเนาะสองสามโตโอ้
อืม
โอ้ โอ้ โอ้ตัวใหญ่นี่ได้สิบสี่นิ้วพอได้นี่
อืม
ว้าตัวบักเอฟมันเลยนี่ เสียงมันกด
เอ้ยมันบินไปเลยนี่สองตัว
โอ้ไป มาแล้ว
ปูเขาก้อนตรงนั้นมันหลายปะเนาะ
อืม ไปทุกคนมัน เมื่ออันนั้นตุ่มก่อน เอากระปูออกจากตุ่มก่อนสวยๆจึงไปจามเบ็ด <laughs> ใส่ลายทางนะ มาสองคนก็ให้สองโตนะแต่ว่ากระปูนี่สุดยอดเลยนะ ให้ร้ายทุกคนนะ โอ้ถ้ากระปูบกเข่าร้ายนี่น่าจะได้หลายโตเนาะ กบมันตัวใหญ่คักอะไรเด้อทุกคนนะ ต้มนะ น่าจะมันหลายมีบักหนึ่งใหญ่ๆผมโอ้กระปูเริ่มกัดเลยได้นี่แข่งมันจนไข่ นี่แข่งมันเบ่งบ่
อืม
มันเป็นตะกี้แข่งมันโอ้มันพี่เฮ้ย ผู้น้อยก็มีอยู่พี่อ้ายได้ไปใส่เบ็ดเลยเด้ อืม โอ้กับตุ้มบ่ได้ชูใส่บ่นี่
อืม
ตุ้มบ่ได้ชูใส่บ่
อืม
สมพ่อนั่นแหละนี่
อืม
สมพ่อนั่นแหละโอ้ยสองอัน เกือบตุ้มเพ เบิ่งบ่คักเกือบตุ้มเพ ตุ่มบ่ได้ชูใส่ อืม นี่ เอางะตรงนี้ เอาเอาใส่ใส่ จุดดังบาดบ่เนาะ
น้ำดองแล้วเนาะ
อืม โอ้ใหญ่เลยเว้ยบักนี่ กบตัวนี้ตีนมันก็จดบาดเนาะ
อืม ดอง ถือโอ้คำ มันถือสองสามสี่ไปแล้วมันขอ
เห็นหมูมันบ่
อืม
อืม อ่ะหันค่าเลยนะฮะ
คาใส่
ฮะเด็กแข่งมันนะ
คารถจับแอวมันแล้วมันจะไปคาได้จังไดเออ
อืมมันมันมันโอ้ หัวสำนี่เนี่ย สาวไปพันผู้จักนี่สาวพันผู้จักนี่ ตัวมันใหญ่ดี อืมคู่หนึ่ง บ่มันกินกับปูแล้วเนี่ยอิ่มคักเลยเนาะ
อืม
กับปูกับปลาแล้วนี่ปลาดังจนวี เออ น่าน่าน่าเห็นบ่ อ้าวบ่ว่าบ่เห็น เออโอ้ยใหญ่นะฮะยุ่ยยุ่ยฮะปลาดุกแล้วฮะยึงดึงนะฮะ โอ้หลังนี่บ่ถือ อ้าวมันก็ดึงหยุดดึงหยุดอ่ะบ่เป็นเต่าบ่
อืมเอา
มันก็ดึง โอ้บักใหญ่เลยพี่ไอ้ โอ้ โว้โอ้ อู้ โว้ ตัวใหญ่แล้วเนาะถือนี่เนาะ ปาดทุกคน ปาดเกาะตาเลยเนาะโอ้ยถือแต่คืนนี้พี่ไอ้เอ้ย กำหัดเลย
ว่านี่ถือที่นี่เลย
ฮะ
ถือที่นี่ว่านี่ว่านี่ถือเท่านั้น
โอ้ถือถือตัวใหญ่แล้วเนาะเหยื่อกับปูนี่เนาะ โอ้ขนาดเหยื่อกับปูจนจะขาดได้เสือกอะไรกับพี่ไอ้
เออ
อ๋อมัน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  โอ้ เบิ่งคือปลาย
โอ้
จะใส่จักล้างอันนี้นะคือเบิดไวแท้ อยู่ลุ่มพูบ่ น้องแอนกำลังมาทุกคน คนหล่อนี่ใส่ได้กระถือเนาะ สมค่าคุ้มค่ากับเยืองอยู่ได้นี่ วานนี่เพิ่นก็ได้ตัวหนึ่งทุกคน พอดีเป็นช่องนะตัวใหญ่นะ หมาในเหยื่อกระปูคนนี้ เพิ่นยางมาฟังนะเป็นไง บ่ถึกบ่ แต่เก่าก็แถวนี้แหละนี่ โอ้บ่ถึกพู ลงหลุมนี่บ่ถึกทุกคนเลย โอ้หนุก ธรรมดาปลามันสิเตอะแถวนี้เนาะ อืม บ่ถึกเลยอันนี้ กระปูยังยังอยู่เด้นี่ ถึกกระลบ อืม ปูยังยัง อ่าตัว โอ้ยกระปูนี่นะ โอ้ยมันขาวนี่ป้า เอ้า
เสียหมดเลย
เบิดจากหลังฮะ เบิดจากหลังอันนั้นนะมันเห็น
หลายล้างเติบ
ห้องบ่สิบหลัง ได้ตัวเดียวทุกคนเลยบ่ได้ลงไปยามมันเพิ่นหลายนะ เพราะว่า ยันปลาหลุดมือไปเพิ่นตัวใหญ่นะ ก็เลยถ่ายอยู่เทิง <laughs> ได้ผ่านกบอันนี้โอ้ยเขาก็ขึ้นมาพี่น้อง แหละ ยังจักโตนี่นะ
ตายหมด
ได้เบิดบ่ทองเอามา ทองมาเบิ่งดู เออทองเอาโลดเออโอ้ย ปลาเขาใหญ่ตัวนั้นก็ตายเนาะ โอ้ยเละหมดแล้วอันนี้
บ่ได้บ่ได้
หึ
ไม่ได้เยตุ้ม
อ่าเดี๋ยวมันสิไหวบ่เด้พี่น้อง เอาใช้ปลาเขาใหญ่ตัวนั้นจะไปปลาใช่จัง
นี่จะไปฝากตู้เย็น
อย่าไปค้างจานนะโอ้ย
ฝากตู้เย็นนะ
นี่ กระปูถือตุ้มพี่น้อง กระปูถือตุ้มเขาได้หลายเติบ
นะนี่หอยเนี่ยมันเน่าอ่ะ
เออปะตากแดดได้หอยอันนี้นะพระสิปะในผม แล้วก็กบพี่น้อง ปลาตัวหนึ่งแล้วก็ อ้ายเริ่มแห้งแล้วกบมันเห็นดิ ตัวใหญ่อยู่ ไปแล้ว <laughs> ได้ปลากบเอา สุดท้ายเรือปลาตัวเดียวปลาลากทงแยงลงหนอง <laughs> เกาะไปนะ อ๋อตัดสิได้ เน่า ยายอยู่ ยังอ่อนนี่ฮะ ตัวเป็นลูกไผ่ <laughs> เอาก็เดียวว่าเพิ่นเกาะท้องแยงไว้พี่น้อง เพิ่นบ่ได้เกาะเพิ่นไปโป้งไว้ปลามาหลายโตยันมีตัวใหญ่ในน้องมันดึงลงเลยพี่น้องเอ้ยบอกให้เพิ่นเอามาคืนนี่ก็บ่เอานะ <laughs> ตายจนเบิดแต่สิได้นะอะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้ากบก็ได้ตัวใหญ่อยู่เกิดกระปูบ่เข้าหลายนี่ก็น่าจะได้หลายกว่านี้นะพี่น้อง เอ๊คือว่ามานอยู่มื้อนี้พี่น้อง ขอบใจพี่น้องที่มาติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่คอยเป็นกำลังใจให้เราเนาะบ๊ายบายสวัสดีครับ บวชนะยัง <laughs>